วิถีชีวิตคนไทย วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทย เป็นสังคมเกษตรกรรม ที่ทุกคนอาศัยอยู่รวมกันเป็นชุมชนในระดับครอบครัว เป็นครอบครัวขยายที่มีคนหลายรุ่นอาศัยอยู่รวมกัน รุ่นปู่ย่าตายาย รุ่นพ่อแม่ รุ่นลูก รุ่นหลาน รวมทั้งมีญาติพี่น้องอาศัยอยู่ใกล้ชิดกัน เมื่อเวลาผ่านไป สังคมมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอันเนื่องมาจากปัจจัยต่างๆ เช่น ความคิด ค่านิยม อุดมการณ์ การเมืองการปกครอง และบรรทัดฐานทางสังคม ซึ่งมีผลให้วิถีชีวิตของคนไทยในสมัยต่างๆ มีความแตกต่างกัน วิถีชีวิตของคนไทยสมัยสุโขทัย ด้านการเมืองการปกครอง ในระยะแรกผู้ปกครองสุโขทัยมีความใกล้ชิดกับประชาชน เปรียบเสมือนกับพ่อปกครองลูก ต่อมาผู้ปกครองได้นำหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในการปกครอง ทำให้ผู้ปกครองทรงเป็นธรรมราชา ปกครองโดยทศพิธราชธรรม ด้านเศรษฐกิจ ชาวสุโขทัยมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพ อาชีพที่ทำอย่างเช่น เกษตรกรรม หัตถกรรม ค้าขาย มีการใช้เงินพดด้วงและเบี้ยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ด้านสังคมและวัฒนธรรม สังคมแบ่งออกเป็นชนชั้นผู้ปกครอง ได้แก่ พระมหากษัตริย์ ขุนนาง ผู้ถูกปกครอง ได้แก่ราษฎร ทาส และพระสงฆ์ ชาวสุโขทัยมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก ดังจะเห็นได้จากการฟังธรรมในวันพระ มีการสร้างวัดและพระพุทธรูปจำนวนมาก วิถีชีวิตของคนไทยสมัยอยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ตอนต้น วิถีชีวิตของคนไทยในสามช่วงเวลานี้ กล่าวได้ว่ามีความคล้ายคลึงกันและไม่มีความแตกต่างกันมากนัก ด้านการเมืองการปกครอง ในสมัยอยุธยาได้รับคติการปกครองแบบสมมุติเทพมาจากเขมร ที่ผู้ปกครองเปรียบดังเทพเจ้า จึงมีข้อปฏิบัติตามกฎมณเฑียรบาลที่ทำให้ผู้ปกครองมีความแตกต่างจากประชาชน ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับราษฎรจึงห่างเหินกัน ด้านเศรษฐกิจ เป็นระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเองและยังชีพอยู่ได้ ราษฎรสามารถผลิตสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันใช้เองในครัวเรือน สินค้าของตะวันตกส่วนใหญ่ขายได้เฉพาะสินค้าบางประเภท เช่น อาวุธปืน กระสุนปืน การติดต่อค้าขายกับภายนอกมากขึ้น ทำให้มีการจัดระเบียบหน่วยงานต่างๆชัดเจน มีกรมท่าและพระคลังสินค้า ดูแลการติดต่อและการค้ากับต่างประเทศ การจัดระบบภาษีอากรและระบบเงินตรา สำหรับพระพุทธศาสนายังคงมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยนี้ เช่นเดียวกับสมัยสุโขทัย โดยประชาชนมีประเพณีในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เช่น การเกิด การอุปสมบท การแต่งงาน และการตาย วิถีชีวิตของคนไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนปลาย สังคมของคนไทยในสมัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นอย่างมาก จากการรับวัฒนธรรมของชาติตะวันตก สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงเกิดจากการที่ไทยทำสนธิสัญญาเบาริ่งกับประเทศอังกฤษ และทำสนธิสัญญากับชาติตะวันตกอื่นๆ ทำให้มีการติดต่อกับชาติตะวันตกมากขึ้น ด้านการเมืองการปกครอง พระเจ้าอยู่หัวทรงใกล้ชิดกับราษฎรมากขึ้น เสด็จประพาสหัวเมืองบ่อยครั้ง ตลอดจนมีการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดิน แบ่งงานออกเป็นกระทรวง กรม ทำให้การฝึกคนเข้ารับราชการมากขึ้น ในสมัยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเป็นประชาธิปไตย ซึ่งทำให้ประชาชนมีสิทธิในการออกเสียงเลือกตั้ง ด้านเศรษฐกิจ ข้าวกลายเป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของไทย มีการบุกเบิกที่ดินเพื่อใช้ปลูกข้าว ปรับปรุงระบบชลประทาน การขุดคูคลอง และการตั้งโรงสีข้าว ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ มีการใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เกิดโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก คนในชนบทอพยพมาทำงานในโรงงานมากขึ้น เกิดปัญหาความยากจนและช่องว่างทางเศรษฐกิจระหว่างภาคเกษตรกรรมกับอุตสาหกรรม ต่อไปก็คือในด้านของสังคมและวัฒนธรรม วิถีชีวิตของคนไทยนั้นเปลี่ยนไปมาก อันเนื่องมาจากการปรับปรุงประเทศให้เข้าสู่ความทันสมัยแบบตะวันตก เช่น ราษฎรไทยได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสและไพร่ มีอิสระเสรีในการประกอบอาชีพ อีกทั้งยังได้รับการรักษาโรคด้วยวิชาการแพทย์แผนใหม่ สามัญชนก็มีโอกาสได้เล่าเรียนในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย มีการใช้รถไฟ รถยนต์ ไปรษณีย์ โทรศัพท์ ไฟฟ้า น้ำประปา และมีถนนหนทางใหม่ ๆ